โอเค
ไอ้ไม่เอาไม่ได้วะ
เลย
เมื่อกี้ไม่ช่วยกันฮาเลยอ่ะ
ใช่ เราได้ไงก็ให้เฟิร์นรอได้ใช่โอเคโอเคอ่ะแล้วรีบพออยากมาต้องรีบไปขึ้นเครื่องอ่ะ
เฟิร์นรอได้ค่ะ
ทำไมงานวันนี้ครับทำไมเป็นเราสองคน
ครับผม
จ้างเฟิร์นแถมมาร์ทค่ะ
เออ
<laughs> ก็ได้
scope
จริงหรือเปล่า
เอ
เดิม
เอาใช่ไหม
าจ้างเยอะๆเพราะว่าอยากเจอเพื่อน
ยัง เอ
โอ
เพื่อเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาให้
อ้
เราดูรีบๆพูดนะ มีต้องไปไหนต่อเปล่า เอาจับก่อนเลยก็ได้
ความรัก
อันนี้ใครแถมใคร อันนี้ใครแถมใคร
เฟิร์นแถมมาร์ทไง
หารเท่า
ใช่ครับ
เฟิร์นแถมอ๋อ
เนี่ยเบื่อมากชอบมาเอาเรื่องส่วนตัวมาแฉเนี่ย
เสียงอย่าเหินเสียงอย่าเหินคนเขาจับได้
อ่ะจับได้ว่าเป็นอะไร
เอาว่าแถม
มาวันนี้กันดั้มพูดถึงกันดั้มหน่อยครับผม
ครับผม
เอาทางการแล้วเถอะทางการเฉยเลย
ก็
ก็ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนก็โชคดีมางานเปิดเนาะมีกันดั้มตัวใหญ่ๆ2ตัวที่เซ็นทรัลเวิลด์สูงถึง6เมตรก็จริงๆจะเป็นแลนด์มาร์คให้แฟนๆกันดั้มทุกคนได้มาถ่ายรูปงานจัดวันนี้ถึงวันที่
จ้า อืม
29 ตุลาคมนี้ครับจริงๆเป็นเรื่องที่ดีของคนไทยมากเลยคือกันดั้มข้างขวาในตัวใหญ่มากจริงๆนะก็คืออยากให้มาถ่ายรูปกันแล้วก็ข้างในก็มีกิจกรรมมากมายเกี่ยวกับกันดั้มครับ
อ่า เข้าไปชมเราน่าสนใจยังไงบ้างจ้ะเล่าให้ฟัง
ใหญ่โตมากค่ะมีทุกอย่างครบจริงๆก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่มาร์ทบอกคือการต่อกันพลาเนาะที่เขาบอกว่าเป็นแบบการต่อหุ่นยนต์ของกันดั้มที่แบบเราโตมากับการต่อตัวนี้กันเนาะ
เออ
ก็ทุกอย่างมีครบมีกูรูมาสอนมีทุกอย่างครบเลยค่ะวันนี้ถึงวันที่
29 ตุลาคมนี้เอาเป็นว่าใครอินนะก็คือมาแล้วอินแน่นอนตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่
29เล่นไปแล้วมันเสียเวลาพื้นที่ข่าวเขา
แล้วส่วนตัวมาร์ทแบบมีความแบบชื่นชอบหรือว่า relate ยังไงกับตัวกันดั้ม
จริงๆเด็กผู้ชายยุคผมต้องโตมากับกันดั้มอยู่แล้วครับแล้วก็คนรอบตัวผมก็อินกับกันดั้มหมดแบบพวกฉากต่อสู้อะไรมันจะเป็นภาพจำของผมอยู่แล้วใช่ครับ
แล้วเฟิร์นล่ะ
ของคนมีน้องชายค่ะ
อ๋อ
ก็จะโตมากับเนี่ยนั่งดูกับน้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันคือโดยเรื่องราวเขามันสนุกอยู่แล้วเนาะมีกับการต่อสู้กันกลางโป่งกลางปีกก็บอกดูทีน้ำตาจะไหล
อ่ะกลางปีกยังไงกลางให้ดูหน่อยอย่างนี้
อย่าชวนเล่นเยอะบอกว่านิ่งๆ
แล้ว แล้วว่าเรากลางปีกอย่างเงี้ยมีใครประกอบสำเร็จบ้างเพราะว่าตอนเด็กๆเนาะบางคนมันต้องมีความท้อหน่อย
พี่เจอปัญหาเหมือนผมใช่ป่ะ
เออไม่พี่ไม่เล่นพี่เล่นตุ๊กตากระดาษ
คือสุดท้ายต่อมาเสร็จแล้วมันงง
เนาะเด็กผู้หญิงขนาดนี้เอาอะไรมา
ใช่ กว่าขนาดนี้
มันจะมีตัวที่เราต่อออกมาแล้วมันจะเหมือนจะถูกอ่ะแต่มันยืนไม่ได้อ่ะ
อ่า
มันเหมือนมันจะล้มอ่ะ
ซึ่งมาที่งานได้นะคะเขามีกูรูคอยสอนค่ะ
ใช่ มาที่งานนี้ก็จะแก้ปัญหานั้นให้กับผมได้ใช่
อ๋อ อ๋อโอเคคือเรารู้หมดเลยยังไงก็เป็นรูปเป็นร่างแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วคุณเฟิร์นล่ะครับอยาก challenge ตัวเองไหมครับในการประกอบ
ไม่เป็นไรค่ะรอดูคนมาก็พอ
เออ ไปช่วยให้กำลังใจน้องของน้องชายตัวเองแล้วก็
น้องชายทำได้ค่ะน้องชายเป็นคนเก่ง
เออ อ่ะฝากแล้วกันเนาะ
ฝากละกันแบบมาเที่ยวกันเยอะ
ค่ะก็ที่นี่มีครบทุกอย่างนะคะนอกจากหุ่นกันดั้มตัวใหญ่สูง6เมตรแล้วก็มีจอวิดีโอมีแสงสีเสียงทุกอย่างครบรับรองว่าแฟนๆจะไม่ผิดหวังงานจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
29 ตุลาคมนี้ครับ
ๆเออ
ชงมาเข้าแก๊กคณะเดียวกันอีก
เออ
เป็นทีม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
พี่เฟิร์นอยู่ก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาหยุดแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เกิน5 นาที